สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Him-dong Channel นะครับ ก็อยู่ที่สวนลุงเชียรนะครับ คือเก่าคือหลังนะครับเนาะ วันนี้ลุงเชียรสิพามาเบิ่งบักม่วงนะครับเนาะ บักม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ซึ่งลุงเชียรปลูกไว้หลายพอสมควรนะครับ หลายพอสมควร ประมาณจัก 80 ต้นนะครับเนาะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 3 นะครับ เป็นปีที่ 3 นะครับ ลุงเชียรบ่ได้แต่งกิ่งนะครับ ใบมันอาจสิหลายเกินไปนะครับเนาะ ลุงเชียรคิดว่าปีนี้สิเริ่มแต่งกิ่งนะครับ ปีนี้สิเริ่มแต่งกิ่งนะครับ ใบมันหลายเกินไปนะครับ มันก็บ่จับหน่วยนะครับ มันเอาอาหารไปเลี้ยงใบมันซะมากกว่านะครับ เลี้ยงใบมันซะมากกว่า ลุงเชียรก็ยังบ่ทันรีบนะครับ ยังบ่ทันรีบนะครับ สำหรับด้านนี้ก็เป็นบักพร้าวแกงนะครับ บ้านเฮาเอิ้นบักพร้าวแกงนะครับ บ้านลุงเชียรนะครับ แต่ทางภาคกลางเพิ่นเอิ้นบักพร้าวโรงงานเนาะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดส่งโรงงานนะครับ ก็มีอยู่ 15 ต้นนะครับ สำหรับด้านนี้บักพร้าวแกงนะครับ ก็มีอยู่ 15 ต้นนะครับ ลุงเชียรปลูกไว้ซีกนี้นะครับ เพื่อให้มีความหลากหลายนะครับ ของสายพันธุ์บักพร้าวนะครับเนาะ บักม่วงคือกันนะครับ บักม่วงของลุงเชียรก็สิมีหลายสายพันธุ์คือกันนะครับ แต่ว่าน้ำดอกไม้สีทองนี่นะครับ สิหลายกว่าหมู่แหน่จักหน่อยนะครับเนาะ สิประมาณอยู่จักรวมๆ 80 ต้นนะครับ ส่วนบักพร้าวแกงนี่ก็สิมีอยู่ 15 ต้นนะครับเนาะ ที่เหลือก็สิเป็นบักพร้าวน้ำหอมนะครับ บักพร้าวน้ำหอมที่ลุงเชียรปลูกไว้เยอะมากนะครับ ปลูกไว้เยอะมากนะครับ มีบ่อนว่างบ่อนใดลุงก็สิปลูกไปนะครับ บักพร้าวน้ำหอมนี่ก็สิมีบ้านแพ้วก้นกีบนะครับ ราชบุรี 50 แล้วก็บักพร้าวแดงนะครับ บักพร้าวแดงก็คือเปลือกมันก็สิมีสีแดงนะครับ เปลือกด้านในเด้ บ่แม่นเปลือกด้านนอก เปลือกด้านนอกก็สิเป็นสีเขียวคือกันนะครับ แต่ด้านในมันสิเป็นสีแดงนะครับ ด้านในมันสิเป็นสีแดง บักพร้าวเปลือกแดงครับ เป็นบักพร้าวสายพันธุ์ที่มาจากไสก็บ่ฮู้นะครับเนาะ นอกนั้นก็มีบักพร้าวกะทิ มีมะพร้าวกะทิอยู่ 10 กว่าต้นนี่แหละนะครับ กำลังงามนะครับ ลุงเชียรปลูกไว้ปีนี้เป็นปีที่ 3 แต่ว่ายังบ่ทันใหญ่ดอกนะครับ ยังบ่ทันใหญ่นะครับ นี่ก็คือบักหาด ต้นบักหาดที่ลุงเชียรถ่ายทำให้เบิ่งมื้อวานนี่นะครับ มื้อวานนะครับเนาะ บักหาดนี่เป็นไม้ป่านะครับ เป็นไม้ป่านะครับ เป็นผลไม้ป่านะครับ ซึ่งก็มีรสเปรี้ยว แต่ว่าอมหวานนิดๆ นะครับ มีรสชาติที่แปลกๆ อร่อยอยู่นะครับ ลุงเชียรก็อนุรักษ์ไว้นะครับเนาะ อนุรักษ์ไว้นะครับ ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งต่อไปนี่มันสิบ่มีแล้วนะครับ มันสิบ่มีแล้ว แถวพื้นเพของบ้านเฮานี่ก็เบิดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ผู้ใดมีก็ส่วนมากมันสิไปอยู่นำหมู่บ้านจัดสรรแหน่ ไปอยู่นำสนามกอล์ฟแหน่ ไปอยู่นำปั๊มน้ำมันแหน่เนาะครับเนาะ นะครับ ซึ่งว่าต้นนี้มันก็ <laughs> เขาก็ให้ราคาสูงนะครับเนาะ ซึ่งมันเป็นต้นไม้หายากอีกชนิดหนึ่งนะครับเนาะ ต้นบักหาดนะครับ ลุงก็อนุรักษ์ไว้นะครับ มีคน <laughs> มาขอซื้อหลายนะครับ แต่บ่สามารถสิขายให้ได้ เอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ ได้เบิ่งนะครับ ว่าบักหาดเป็นผลไม้เก่าแก่ สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮาเนาะ ไปไฮ่ไปนานะครับ เวลาทำงานเหน็ดเหนื่อยก็ได้หมากได้ผลมันกิน อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะครับเนาะ ลุงก็อนุรักษ์ไว้นะครับ ลุงก็อนุรักษ์ไว้นะครับ ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งนะครับ หลายๆ คนมาชิมก็ว่าบักหาดต้นนี้รสชาติดีนะครับเนาะ นะครับ เนี่ย ต้นนี้มันใบหน่อยนะครับเนาะ หน่วยมันก็หลายนะครับ <laughs> มันก็จับหลายเนาะนะครับ จับหลายอยู่นะ น่าสิเกือบ 10 หน่วย น่าสิมากกว่า 10 หน่วยพุ้นละนะครับ หนามดอกไม้สีทองนะครับ หนามดอกไม้สีทองเนี่ยนะครับ กำลังออกช่อดอก ก็บ่ฮู้ว่าสิจับหน่วยหรือเปล่านะครับ เนี่ย จับมั่งบ่จับมั่ง บ่ได้แต่งกิ่งเนาะครับเนาะ บ่ได้แต่งกิ่งนะครับ ลุงเชียรสิปลูกห่างอยู่จากเขตแดนอยู่ประมาณ 2 เมตรนะครับเนาะ จากเขตแดนอยู่ประมาณจัก 2 เมตรนะครับ ประมาณจัก 2 เมตร แต่ว่าบ่มีปัญหา บักม่วงนี่มันเป็นผลไม้ที่แต่งกิ่งได้เนาะครับเนาะ ลุงก็บ่ให้มันล้ำออกไปทางที่ของเขาดอกนะครับ เวลามันใหญ่ขึ้นมาแล้ว ลุงก็สิแต่งกิ่งเอานะครับ เพราะว่าบักม่วงนี่มันเป็นผลไม้ที่ต้องแต่งกิ่งนะครับ ลุงก็ปลูกพวกหมากพวกหยังสับไปนำนะครับเนาะ นะครับ มันอันใดที่มันบ่งามกันนะครับเนาะ นะครับ ต้นนี้ก็ติดลูกหลายเติบอยู่นะครับ ติดลูกหลายอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ สิห่างจัก 2 เมตรนี่แหละ ห่างจากแดนนะครับเนาะ ห่างจากแดนจัก 2 เมตรนะครับ คันมันต้นมันใหญ่ขึ้นลุงก็สิตัดง่ามันออกนะครับเนาะ เพราะมันเป็นไม้ผลที่แต่งกิ่งนะครับ เนี่ย แตกยอดนะครับ แตกยอดใบมันหลายแฮง บ่ได้แต่งกิ่ง ธรรมดามันต้องแต่งกิ่ง ระหว่างต้นมะพร้าวลุงเชียรก็จะมีต้นกล้วยนำเนาะครับเนาะ ต้นกล้วยนะครับ ก็เป็นผลพลอยได้ของสวนเฮาเนาะครับเนาะ ในช่วงที่บักพร้าวมันยังบ่ทันมีผลผลิต ก็สิมีกล้วยนี่แหละนะครับ ให้เฮาได้กิน ให้เฮาได้ขายบ้างนะครับเนาะ กล้วยก็มีแม่ค้ากล้วยแขกเนาะ แม่ค้ากล้วยทอดนะครับ มารับซื้ออยู่ตลอดนะครับ ใหญ่นำก็บ่ทัน ลางเทื่อเพิ่นก็มาตัดเอาเองนะครับ เฮาบอกว่าบ่ทันพอ เพิ่นก็ว่าพอแล้ว พอแล้ว เพิ่นว่า <laughs> นะครับ เนี่ยนะครับ หนามดอกไม้สีทองนะครับ ต้นนี้ก็ติดหลายแน่อยู่ดอกนะครับ ติดหลายแน่อยู่นะครับ พอได้อยู่นะครับ เนี่ย ต้นนี้ก็ติดหลายคือกันนะครับ ต้นนี้ก็ติดหลายคือกัน นะครับ มีต้นบักพร้าวก็สิมีต้นกล้วยนะครับ ตามสูตรของลุงเชียรปลูกไว้เป็นพืชพี่เลี้ยงเนาะครับเนาะ นี่ก็กอไผ่มันก็สิมีอยู่กอหนึ่งนะครับ มีอยู่กอหนึ่งนะครับ ส่วนบักพร้าวน้ำหอมนะครับ อื่นๆ ลุงก็ปลูกไว้ บักพร้าวน้ำหอม เป็นส่วนมากเลยนะครับ ที่ลุงปลูกนะครับเนาะ นะครับ มันก็เริ่มได้ผลผลิตเป็นส่วนมากแล้วล่ะ บักพร้าวน้ำหอมนะครับ อันนั้นก็ในส่วนของคะน้าทองคำที่มองเห็นอยู่นะครับ เริ่มได้ผลผลิตเป็นส่วนมากแล้วแหละนะครับ หลายแล้ว หลายแล้วนะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ